มาแล้วค่ะกับ Mazda นะคะ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะคะ สองจุดศูนย์ SP ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาพร้อมกับสีเทานะคะ เข้าใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ สภาพนี่ใหม่มากๆนะคะ ไม่พอนะคะ รถคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ใช้งานมือเดียวเท่านั้นนะคะ ซื้อสดจากป้ายแดงเลยนะคะ ราคาออกห้างป้ายแดงนะคะ น้องมีค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะ น้องเก๋ขายให้พี่ๆนะ ถูกมากๆนะคะ พี่จ๋ารอฟังท้ายคลิปนะว่าขายเท่าไหร่นะคะ เลขไมล์ก็น้อยนะคะ รถใช้งานมือเดียวนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ คู่มือครบนะคะ บุ๊กคู่มือกุญแจสำรองนะคะ มีให้สองดอกนะคะ ครบคันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังมองหา Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่นะคะ อย่าพลาดนะคะคันนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับทดลองขี่ได้นะคะ ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะคะ โทรหาเก๋ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง นะคะ แปดเจ็ดห้า หกแปดสามหนึ่ง นะคะ ประหยัดไปกว่าป้ายแดง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นกันนะคะ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างจ้า มาดูด้านหน้าของเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้นะคะ จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime Running Light นะคะ นี่สภาพใหม่มากๆนะคะ อ่า เซ็นเซอร์มีมาให้สองตำแหน่งนะคะ ยางนะคะ นี่ยางใหม่ๆเลยดอกลึกๆนะคะ ด้านข้างกระจกนะคะ มีกล้องนะคะ จุด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ จุดอับสัญญาณ เออ จุดอับสายตานะคะ นี่นะคะที่ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะคะ ชมภายในกันนิดนึง หลังคานะคะ เป็นหลังคาสลูปนะคะ หลังคาแก้วนะคะ ภายในหนูบอกเลยหอมใหม่สะอาดมากๆนะคะ เบาะหนังตึงๆแบบนี้นะคะ พี่จ๋า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ปรับได้สิบทิศทางนะคะ ไม่พอมี memory นะคะ ได้สองนะคะ อ่า นี่นะคะ มีหน้าจอมาให้หลังคาเป็นสลูปแบบนี้นะคะ อันนี้คือสภาพรถเพิ่งเข้าเลยนะคะ เลขไมล์เพียง หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะกำลังมองหา ซี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่นะคะ อย่าพลาดคันนี้เลยนะคะ ได้ราคาตัวท็อปนะคะ ประหยัดไปกว่าป้ายแดงนะคะนี่ดูด้านท้ายนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ มาให้สี่ตำแหน่งนี่เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เปิดด้วยไฟฟ้านะจ๊ะพี่จ๋า นี่ อ่า เปิดปิดไฟฟ้านะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ อ่า สามารถปิดได้เลยนะคะ ไฟฟ้าแบบนี้นะจ๊ะ อ่า มาดูด้านข้างดูสิ สวยมาก เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะจ๊ะพี่จ๋า อ่า สีใหม่เงางามมากๆนะคะ ถ้าท่านใดกำลังหา Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ อยู่นะคะ เก๋ให้ไปเลยนะคะ ประหยัดไปกว่าป้ายแดง สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ ขายให้เพียงนะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจโทรมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง แปดเจ็ดห้า หกแปดสามหนึ่ง ค่ะ